องครักษ์เสื้อแพร คือหน่วยลับที่ทำหน้าที่คล้ายตำรวจราชสำนักในยุคราชวงศ์หมิง พวกเขาคือผู้รับใช้ใกล้ชิดราชสำนัก มีความเชี่ยวชาญทั้งด้านการสืบข่าว ลอบสังหาร และป้องกันภัยในวังหลวง เอกลักษณ์ของพวกเขาคือชุดแพรสีดำ ปักลายมังกรขาว พร้อมตราประจำหน่วยที่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความลับ ความสามารถขององครักษ์เสื้อแพรนั้นครอบคลุมทั้ง 1. วิชาการต่อสู้ด้วยมือเปล่า 2. การใช้อาวุธลับอย่างหน้าไม้ โจมตีระยะไกล 3. วิชาเพลงดาบสารพัดกระบวนท่า ติดตามเรื่องราวการต่อสู้สุดระทึกของพวกเขาได้ในมังกรพยัคฆ์ล่าสะท้านยุทธภพ ภาพยนตร์แอคชั่นแห่งปี 2014